ค่ะ
มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ
เย้
อยู่ที่ชุมชนตึกแดง
ปลาหมึกปลาหมึก
เอาเลยเอาเลย
เขตบางซื่อ
อืม
พี่ชายพี่สาวนะคะ
ดูปลาหมึกดิ
มากินนะคะ
มา
กินโชว์หน่อยวันนี้จะให้จะกินโชว์ไหม
ไม่เอาปลาหมึกไป
โชว์กินโชว์
อยู่แล้ว
โอเค
วางเอากุ้งไปเยอะหน่อย
วันนี้สั่งกุ้งอย่างเดียวเพื่อนๆ
แต่ถ้ากุ้งปลาหมึกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
กุ้งหมด
กุ้งหมด
หมดแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้ว
คิดดูดิ
มีคนปลาหมึกมานิดนึง
กี่ทุ่มแล้วทุกคน4 แล้วปะ
นี่ขนาดโทรจองนะเนี่ย
สี่ทุ่ม 15
ก็พี่ชายของดิฉันก็โทรจองให้นะคะ ป้าแขกคนนี้คือป้าแขกใช่ไหม
ใช่
โอเคเลิศ
เนี่ยแหละ จะบอกว่าที่เด็ดของ
นี่ครับ
กินโชว์เลย
ป้าแขก
เป่าก่อนเดี๋ยวมันร้อน
อืม
ต่อไปตาเจโบนะคะเป็นไงพี่ท็อป เลิศ
อร่อยเหมือนเดิม
รสชาติไม่เคยเปลี่ยน เอาจริงๆนะ
มา ตาเธอบ้าง
ทีเด็ด ทีเด็ดของป้าแขกอ่ะ
คือ
มันคือเส้นเว้ย เส้นของเขาอ่ะมันมีความแบบเหนียวอ่ะเหมือนเขาผัดกำลังดีอ่ะเขามีวิธีในการผัดอ่ะเออซึ่ง หลายที่นะเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินผัดไทยเว้ยแต่เราว่าป้าแขกแม่ง
โอเค
ทำเส้นโคตรดีอ่ะ
ได้
ถ้าไม่เชื่อมาชิมท้า
โอเค
โอเค
วันนี้จะได้ดู นี่ซูด จะได้ดูถึง3คนนะในคลิปนี้3ท่านนะคะ
โคตรดี
โอเคเมื่อกี้พี่ๆกิน ผัดไทยให้ดูแล้วใช่ไหม อันนี้คือ
หอยทอด
หอยทอดนะคะที่พี่ท็อปแนะนำฉันวางบนนี้ไปเลยนะเพื่อนๆเราจะแป้งดูกรอบมากเลยนะ หอยทอดต้องให้ดูหอยก่อนให้ดูหอยโอเคตักนะ
อืม อืม อืม
ของนี้มึงได้ปะให้มันแบบ ชุ่มๆโอ้ยถั่วงอกไปไหนหมดวะเนี่ย น่ากรอบ
เป็นไง สดไหม
เป็นคนกินแซ่บนะคะ จากหลายๆคลิป
เครื่องปรุง วางผิด ชีวิตเปลี่ยน
ใช่วางผิดชีวิตเปลี่ยน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนดู โซะ
อี สองเลยเว้ยเฮ้ย
นี่หน่อย
แซ่บใจไทยแลนด์
น้ำส้ม
โอเค แป๊บนึงนะขอคลุกให้ดู
โคเลโคเล
ให้เข้ากันนะคะ ชาวเน็ตรู้แหละโคเลโคเลอ่ะ
แปลว่าอะไรคะโคเลโคเล
พี่ท็อปบอก
กลัวตำรวจ
<laughs>
ตำรวจไปแล้ว โอเคทุกคน จะชิมเส้นให้ดูนะจากที่ปรุง ควันขโมง เมื่อกี้ฉันได้ว่าพี่ท็อปไปสั่งกลับบ้านด้วย
ทางกลับบ้าน
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
แน่ จะลวกปากไหม กินให้ดูนะกินเส้นล้วนก่อนนะ เจ๊
ยังไง
มันนัวมาก
นัวปะเส้นแม่งโคตร โคตรดีอ่ะ แล้วกุ้งแบบไม่ธรรมดาไม่ขี้เหร่ในราคาที่แบบโคตรถูกอ่ะ
จริงๆบางคนชอบกินแบบ อุ้ย
นี่ เข้ากล้องเลย
ถ้าขี้เกียจมากอ่ะบางทีแม่งกินแบบ
โห ท่านผู้ชมอร่อยตาม
เปลือกกุ้งเนี่ยนะเว้ย อ่ะ เอ้ยชอบค่ะ มันเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะ
อืม
ใส่มะนาวแล้วชอบ
อืม
ขอบคุณค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปกินต่อกับพี่ๆแล้วนะโอเคไหมจะไปแล้วนะ ขออีกคำ เชื่อไหมว่าฉันกินหัวกุ้งอีกได้ของหัว
ใช่ นี่ความกรอบ ความกรอบ
กินทั้งปากทั้งหัว
อืม อือหือ น้ำลายไหลอ่ะ
ลองถามคนไทยอ่ะ
เมื่อไหร่จะกินเสร็จอ่ะอยากกินบ้าง
อุ้ย <laughs> โอเคอ่ะปลาพอ
ขอ น้ำลายไหลอ่ะขอกินบ้าง
สงสารคนถ่ายมากคือทุกครั้ง
แม่งทรมาน ทรมานว่ะ
ที่ให้พี่ๆถ่ายรูปให้มาถ่ายถ่ายวิดีโอให้ทุกคนว่าน้ำลายไหลตาม โอเคไหม ไปแล้วนะทุกคน ถ้าทำมาเดี๋ยวแปะ พิกัดไว้ให้นะคะหอยทอดผัดไทยนะคะร้านป้าแขกค่ะ ขอไปกินก่อนนะไม่ไหวแล้วหิวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย